ก่อนที่จะออกจากนครบอสตันนะ แวะมา ตลาด Quincy Market ตัวตลาดอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยบริเวณหน้าตลาดเขาจะวันศุกร์กับวันเสาร์เนี่ยเขาจะเอาพวกผักกับผลไม้สดๆแต่ว่าไม่ใช่ของทางนี้หรอกอาจจะเอามาจากทางใต้นะเพราะช่วงนี้ก็ ดู ก็ คิดว่าของไม่แพงนะถ้าพูดถึงถ้าเทียบกับบ้านเรานี่ก็เป็น ก็จะมี มะม่วงส้มเบอร์เบอรี่สตรอเบอรี่ ส้ม โต้มะเขือเทศ 1 เหรียญต่อ1 ปอนด์ไอ้1 เหรียญต่อ1 ปาว ก็กิโลละ2 เหรียญ ไอ้ที่ซื้อมานี่ก็2 เหรียญ70 บาท60 บาทนี่บ้านเราไม่ได้ บ้านเราต้องมี200นะ เช่นเดียวกัน บลูเบอรี่ ก็2 เหรียญ แต่แน่นอนถ้าเป็นของหน้า <coughs> ของตลาดของเมืองหนาวมันก็ต้องถูกกว่าบ้านเรา
ไม่รู้เสียงชัดหรือเปล่านะคะอาจารย์
ไม่เป็นไรก็เอาดูเอาพอได้ยินกันแล้วกันนะอันนี้ก็จะเป็นแตงโม เป็นสับปะรด ดูที่ว่ามาจาก ไหน ตรงนู้นเอามา tropical มากเลย ครับ ฝรั่ง ผักหวาน อันนี้ ขายเป็นกิโล แตงกวา ที่แตงกวา celery โอ้โห celery ใหญ่ต้นใหญ่มากเลย celery อันนี้ก็ ต้นหอม ขาวแคนตาลูปกะหล่ำปี อันนี้เนื้อสด พวกเนื้อพวกปลา ปลาอะไรบ้างมีปลาแซลมอน ปลาอะไร ข้าวอันนี้กะเพรา ยอด ก็มาพามาดูเพลินๆนะ
เขาบอกไม่ได้ยินเสียงไม่อาจารย์ไม่มีไมค์
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
<laughs> ไม่มีไมค์
โอเคก็พาดูเฉยๆนะไม่เป็นไรไม่มีเสียงก็ไม่เป็นไร
เดินตามเดินตาม
เดินตามก็เดินตามก็เดินตามไม่ได้ติดไมค์ไม่ได้ติดไมค์ไม่ได้กะว่าจะมาไลฟ์สด เอาพอได้ยินกันแล้วกัน นี่กำลังพยายามจะหาเชอร์รี่นะแต่ไม่เห็น
เชอรี่
อันนี้จะมีองุ่น เชอร์รี่ แต่ตัวตลาดควินซี่จริงๆอยู่ในตึกนะมีพวกเป็นร้านขายอาหารอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราตามไปดูแล้ว
ลองไปไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวไป
โอเค
จะพามาตลาดควินซี่แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนหรอก อยู่ในตัวตึก นี่คืออะไร น้ำเหรอ นี่มันก็เป็นย่านเมืองเก่า ย่านเมืองเก่าของเขา ให้รู้ว่ามาบอสตันเนี่ยมันอารมณ์เนี้ยมันไม่ใช่อารมณ์แบบนิวยอร์ก นิวยอร์กนี่มันเป็นตึกสูงๆบอสตันเนี่ยตึก3ชั้น4ชั้นเป็นอาคารเก่า นะ อยู่กันแบบชิลๆสบายๆนะแต่ค่าครองชีพแพงนะบอกก่อนนะ มันเป็นเมืองมหาลัย ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ตรงไหนผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันเคยมาบอสตันแต่ว่า ไม่เคยมาเที่ยวอะไรกัน ลงเดินถนนขนาดนี้ก็ไม่เคยเหมือนกันนะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารเป็นผับเป็น รีสอร์ท นะเป็นภัตตาคารเป็น ร้านกินดื่มอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวตลาดควินซี่เขาบอกมีเป็นร้านอาหารเป็นอะไรอยู่ข้างในแต่ผมก็ไม่แน่ใจ เขาบอกว่าอยู่แถวนี้ อยู่ในตึก ลองดูนะ เจอก็ไปไม่เจอก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสอะไร น่าจะ ตรงนู้นน่ะตรงตึกตรงนั้น ไม่รู้ ไม่เห็นพวกเราที่มาด้วยกันนะ อ่ะข้างล่างที่บ้านเป็นไงบ้างไม่รู้นะ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม นะมีคนดูไม่ต้องกดไลค์กดแชร์อะไรหรอก เพลินๆ ไม่รู้อยู่ตรงไหน
อาจารย์โอเค
ครับ อ๋อประมาณนี้นะพาให้ชมเมืองกันแล้วกันนะมากไปเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ